เรียนดี มารยาทดี กีฬาเด่น เน้นวินัย วิสัยทัศน์ มีความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คงไว้ซึ่งความเป็นไทย ใส่ใจสุขภาพ ก้าวล้ำเทคโนโลยี มีความรู้และทักษะตามเกณฑ์มาตรฐานของหลักสูตร มีการอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อม พันธกิจ พัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี มีปัญญา มีความสุข มีศักยภาพในการศึกษาต่อและการประกอบอาชีพ สีประจำโรงเรียน สีแสด ขาว เอกลักษณ์ กล้าแสดงออกทางด้านดนตรี และการเคลื่อนไหว มีสุนทรียภาพ ด้านดนตรีไทย อังกะลุง และนาฏศิลป์ อัตลักษณ์ ส่งเสริมพัฒนาการด้านสติปัญญาสมวัย ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน จำนวนนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวน สองร้อยสิบสอง คน โรงเรียนบ้านห้วยตากด้าย ดำเนินการตามนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อมุ่งเน้นผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของการศึกษาที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อผู้เรียนและประชาชน โดยมุ่งเป้าการพัฒนาการศึกษาร่วมกับ เจ็ด หลัก พลิกโฉมการศึกษาสู่ยุคดิจิทัล เพื่อพัฒนาผู้เรียนไปสู่เป้าหมายการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ โดยคำนึงถึงชาติ ศาสนา ศิลปะ ขนบธรรมเนียม ประเพณีวัฒนธรรม กีฬา และความปลอดภัย ความมีโอกาสให้เสมอภาคทางการศึกษา รวมทั้งมีสมรรถนะที่สำคัญจำเป็นสำหรับโลกยุคใหม่ การบริหารงานวิชาการ มุ่งเน้นงานด้านวิชาการ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายในการยกระดับคุณภาพการศึกษา ที่จัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมพหุปัญญาให้กับผู้เรียน โดยเน้นการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงในรูปแบบ Active Learning สเต็ม Education Coding ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนทุกช่วงวัยได้เรียนรู้ตามความสนใจผ่านระบบดิจิทัล และนวัตกรรมที่หลากหลาย พัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง และศีลธรรมให้มีความทันสมัยเหมาะสมกับวัย จุดเน้นในงานวิชาการของโรงเรียนบ้านห้วยตากด้าย จะมุ่งเน้นให้นักเรียนทุกคนทุกระดับชั้นได้อ่านออกเขียนได้ มีการจัดการเรียนการสอนตามโครงสร้างหลักสูตรปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และปรับปรุงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยเน้นนักเรียนเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ในรูปแบบการเรียนรู้และปฏิบัติจริง Active Learning ให้นักเรียนรู้จักคิด วิเคราะห์ การจัดการเรียนรู้ทั้งในและนอกสถานที่ ได้มีการจัดโครงการกิจกรรม ฐานการเรียนรู้ในแต่ละเดือนดังนี้ หนึ่ง การประกวดยอดนักอ่าน สอง การคัดลายมือ สาม การเขียนคำขวัญในวันสำคัญต่างๆ สี่ การจัดทำวารสารและเข้าเรียนรู้ในห้องสมุด ห้า วางทุกงานอ่านทุกคนวันละ สิบห้า นาที หก การเล่านิทาน เจ็ด การอ่านทำนองเสนาะ แปด การจัดทำบัตรอวยพร โรงเรียนบ้านห้วยตากด้าย ให้นักเรียนเข้าทดสอบ โอเน็ต ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และประเมินผล อาร์ ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง และทางโรงเรียนเข้าร่วมการประเมินความสามารถด้านการอ่านออก เขียนได้ คำพื้นฐานภาษาไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สอง ได้ดำเนินการทดสอบจำนวน แปด ครั้ง ได้ทดสอบครบ แปด ครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และได้รับใบประกาศนียบัตร นอกจากทางโรงเรียนบ้านห้วยตากด้าย ยังมีการจัดการเรียนการสอนในวิชาพระพุทธศาสนา โดยมีพระวิทยากรมาอบรมให้ความรู้กับนักเรียน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน สอง รูป จากวัดธรรมนิมิตร การบริหารงานบุคคล โรงเรียนบ้านห้วยตากด้าย มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวนทั้งหมด สิบหก คน แบ่งหน้าที่รับผิดชอบในด้านการเรียนการสอน และร่วมคิดงานตามโครงการต่างๆที่ได้รับมอบหมายทั้งจากกลุ่มโรงเรียนและเขตพื้นที่ โดยมีเป้าหมายสู่เด็กนักเรียน บุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนได้มีการพัฒนาตนเอง โดยมีการอบรมจากหน่วยงานต่างๆที่ได้จัดขึ้น และมีโครงการพาคณะครูไปศึกษาดูงาน ในในการพิจารณาความดีความชอบ การเลื่อนขั้นเงินเดือน ทางโรงเรียนได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการร่วมพิจารณา ให้เป็นไปด้วยความบริสุทธิ์และยุติธรรม เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับข้าราชการครู ด้านงบประมาณ โรงเรียนบ้านห้วยตากด้าย เป็นโรงเรียนขนาดกลาง งบประมาณที่ได้จัดสรรไม่เพียงพอต่อการจัดการศึกษาในหลายด้าน กับทางโรงเรียน จึงได้มีการสนับสนุนงบประมาณจากทางเทศบาลหนองตำลึง จ้างวิทยากรเพิ่มเติมให้กับทางโรงเรียน เป็นจำนวน สองแสนห้าหมื่น บาท ได้แก่ ค่าจ้างวิทยากรคอมพิวเตอร์ ค่าจ้างวิทยากรภาษาต่างประเทศ ค่าจ้างวิทยากรสอนดนตรีไทย ด้านงานทั่วไป โรงเรียนบ้านห้วยตากด้าย มีการประชุมหารือกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน ผู้นำท้องถิ่นในการวางแผนระดมทรัพยากรจากหน่วยงานภายนอก มาปรับปรุงพัฒนาโรงเรียน อาทิเช่น การบริจาคทุนให้กับนักเรียน จัดแหล่งเรียนรู้สถานศึกษาตามโครงการเศรษฐกิจพอเพียง โครงการปรับปรุงซ่อมแซมโรงเพาะเห็ดนางฟ้าพันธุ์ภูฐาน